เดี๋ยวเรามาลองหน้าขว้างกันแถวนี้ดูบ้างครับ อือหืออือดูไหม อือหือ เดี๋ยวเอาสายหวานมาด้วยครับสปรินครับ อือหือ โอ้โห สายอ้วนตุ๊บครับครึ่งโลได้ครับ นี่ครับสายหน้าเกือบเกือบครึ่งโลครับตัวอ้วนตุ๊บเลยครับ กัดเป็นยักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะครับสีเขียว เช้าเช้าครับฝนมันเพิ่งตกเมื่อวานครับ ยังไงก็ฝากผลงานผมไปด้วยนะครับกับยักษ์ยางสุดยอดมากครับขอบคุณครับ